คุณผู้ฟังคะช่วงที่ 2 ของรายการนี้นะคะ วันนี้นะคะทางรายการบันทึกสถานการณ์ได้รับเกียรติจากนาวาตรีวุฒิพงศ์พงศ์สุวรรณค่ะ ประธานคณะ ขออภัยค่ะ ประธานคณะอนุกรรมาธิการกิจการทางทหารด้านไซเบอร์ เทคโนโลยี อาวุธยุทโธปกรณ์และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะคะ วันนี้ท่านให้เกียรติกับรายการมาร่วมพูดคุยเรื่องของรองเท้านิลมังกร ช่วยลดความรุนแรงจากระเบิดนะคะซึ่งตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับคุณพิริยาพรและทีมงานนะครับและท่าน
ครับ
ผู้ฟังทางบ้านด้วยนะครับครับ
ครับท่านครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับท่านคิดว่าเราเนี่ยควรมีมาตรการใดไหมครับเพื่อเร่งรัดในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียเพิ่มเติมในอนาคตครับท่าน
ครับคือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นก็เป็นเรื่องที่ เราก็ต้องทำนะครับและที่สำคัญก็คือว่ามันไม่ควรจะมีทุ่นระเบิดอยู่ต่อไปนะครับเพราะว่า ประเทศกัมพูชาเองก็อยู่ในภาคีออตตาวาแล้วเขาก็ได้รับการ เอ่อเขาเรียกว่า บาดแผลจากทุ่นระเบิดจำนวนมากนะครับรวมทั้งคนไทยด้วยก็ได้รับ ทหารไทยตอนนี้6ข้างแล้วนะครับ
ครับ
ที่เสียชีวิตอีกต่างหากครับดังนั้นเนี่ย เราต้องดำเนินการอย่าง เด็ดขาดนะครับในการที่ต้องให้ความปลอดภัยกับพี่น้องทหารของเราแล้วก็ประชาชนเราด้วยครับ
ครับ
ค่ะ ทีนี้มีการเสนอใช้รองเท้านิลมังกรค่ะท่านคะ มีที่มาที่ไปแล้วก็รองเท้านิลมังกรนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ครับ ต้องขออธิบายสั้นๆนะครับว่าจริงๆแล้ว รองเท้านิลมังกรเนี่ยก็มาจาก concept เดียวกับรองเท้าที่ยูเครนใช้ในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ
ค่ะ
เพราะทุ่นระเบิดที่รัสเซียใช้กับยูเครนเนี่ยก็เป็นทุ่นระเบิดแบบเดียวกับที่ กัมพูชาเนี่ยใช้ในชายแดนไทยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ารองเท้า spider boot นะฮะแต่ว่ารองเท้า
ครับ
spider boot เนี่ยมันเป็น patent เดิมของแคนาดา ซึ่งเมื่อปี 1998 เนี่ยนะครับต้องเข้าใจนิดนึงว่าออตตาวาเนี่ยก็คือเมืองหลวงของแคนาดา นะครับเพราะฉะนั้นภาคีออตตาวาเนี่ยเขาก็เลย คิดว่าทำยังไงเนี่ยจะมีอุปกรณ์ในการที่จะเก็บกวาดทุ่นระเบิดก็เลยคิด concept นี้ขึ้นมาเมื่อปี 1998 ผ่านมา 20 กว่าปีแล้วอันนี้ patent นี่ก็หมดอายุไปแล้วนะครับเราก็เลยเอา concept เดียวที่ยูเครนก็ใช้เนี่ยเนื่องจากพอ patent หมดอายุหรือสิทธิบัตรเนี่ยหมดอายุแล้วเนี่ยในการคุ้มครองเนี่ยซึ่งแคนาดาเนี่ยคุ้มครอง 20 ปี ดังนั้นเนี่ยตอนนี้จึงถือว่าเป็นสมบัติของโลกเป็น Open License ซึ่งใครก็สามารถเอาไปใช้ได้
ครับ
เรียกว่าเจ้าของอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่งนะครับใน
ค่ะ
ยูเครนเนี่ยเนื่องจากเขาก็เสียญาติใน แขนขาเช่นเดียวกันนะครับเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันมีของเดิมที่แคนาดาเคยมีสิทธิบัตรแล้วก็เอาไปสร้างรองเท้าขึ้นมาโดยใช้เครื่องพิมพ์3มิติสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องพิมพ์3มิติแบบนี้นะครับทำได้ยากมาก นะเดี๋ยวนี้พอใช้เครื่องพิมพ์3มิติมีแบบเรียบร้อยก็ออกเป็นรองเท้า Spider Boot
ครับ
นะครับแต่เนื่องจากว่าเราก็พยายามจะสั่งซื้อให้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสั่งซื้อของจากยูเครนตอนนี้มันนานมากแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ยูเครนจะส่งมาถึงประเทศไทยเพราะเครื่องบินไม่มี นะครับเราก็เลยเอาแบบมาเอาแบบจากไอ้สิทธิบัตรเนี่ยนะครับซึ่งหมดอายุไปแล้วเนี่ยเอามา reverse engineering ออกแบบใหม่เลยแล้วก็เราคงคอยไม่ได้นะครับคงคอยไม่ได้แม้แต่ขาข้างเดียวเนี่ยไม่อยากเสียอีกแล้ว
ครับ
ก็ทำออกมาภายใต้ โรงงานหล่อไฟเบอร์และหล่อสามมิติเนี่ยของจังหวัดสมุทรสาครนะครับเราก็เลยใช้ชื่อว่ารองเท้านิลมังกรเพราะว่าสุดสมุทรสาครกับสุดสาครคล้ายๆกัน
ครับ
ค่ะ
พาหนะของสุดสาครก็คือม้านิลมังกร
อืม
อืม
ดังนั้นพาหนะที่มีอิทธิฤทธิ์อย่างเนี้ย เราก็จะคิดว่าน่าจะเอาไปใช้กับทหารไทยได้เพราะพิสูจแล้วนะครับที่ยูเครนเนี่ย เดิมเมื่อต้นสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยขาเขาเสียไปประมาณ 20,000 กว่าข้างถึง 40,000
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอใช้รองเท้าแบบนี้เนี่ย อัตราการสูญเสียขาเนี่ยลดลงเหลือเป็นไม่กี่ข้างต่อปี นะครับซึ่งอันนี้ถือว่ามันลดอย่างมีศักยภาพที่สำคัญแม้กระทั่งวารสารชั้นนำทางโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อืม
Popular Mechanics เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้เขียนว่านี่คือจุดเปลี่ยนของสงครามจุดเปลี่ยนของสงครามทุ่นระเบิดที่ใช้กันอยู่เอาละครับนี่ย้อนกลับมาว่าแล้วทุ่นระเบิด สังหารที่ กัมพูชาเนี่ยมาใช้เนี่ยนะครับมันเป็นทุ่นระเบิดพลาสติกการตรวจจับด้วยอุปกรณ์สแกนแบบทั่วๆไปเนี่ยมันก็ไม่เจอ ครับหลักการของรองเท้านิลมังกรหรือ
ครับ
spider boot เนี่ยนะครับ ก็จะใช้หลักการในการที่แทนที่ระเบิดมาตรงๆ นะครับเราก็จะกระจายแรงออกทางข้าง
ค่ะ
นะครับเพื่อลดแรงระเบิดไม่ให้ไปตัดขา ดังนั้นการลดทอนกำลังระเบิดไม่ว่าจะเป็นระเบิดเนี่ยเดิมเนี่ยส่งผล 100%
ครับ
นะครับขึ้นมาโดนทีไรขาขาดทุกครั้งเลยเวลาเราเหยียบลงไปก็จะกลายเป็นว่าจากขาขาดก็เปลี่ยนเป็น อาจจะหนักสุดก็คือแค่ขาหัก
ครับ
นะครับแค่ขาหักก็คือซ่อมได้ทุกอย่างซ่อมได้หมด
อืม ครับ
นะฮะคนไทยเนี่ยเก่งแต่ปัญหาถ้าเกิดขาขาดปั๊บเสียเลือดมหาศาลเนี่ยต้อง
ค่ะ
บริจาคโลหิตกันตลอดเลยนะครับเพราะว่าเลือดออกเยอะ
ครับ
แล้วก็ต้องตัดขาทิ้งตัดขาทิ้งนี่คือเป็นคนพิการ ดังนั้นเนี่ยเราพยายามจะออกแบบโดยใช้
อืม
material หรือว่าอุปกรณ์ที่ทำในประเทศไทยจำนวนมากก็คือ เปลี่ยนจากการใช้พลาสติกของยูเครนเป็นใช้ไฟเบอร์กลาสในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ใช้โรงหล่อเนี่ยครับซึ่งประเทศไทยมีเยอะครับแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยแบบต้นแบบเสร็จแล้วจะส่งไปให้กองทัพภาคที่2ได้ทดลองใช้ในเขาเรียกว่า sandbox ของเขาก่อนซึ่งตอนนี้กองทัพภาคที่2เร่งมาทุกวันเลยบอกเมื่อไรจะส่งไปให้เขาทดสอบอีกทีหนึ่ง
กำลังจะถามท่านเลยค่ะว่าจะพร้อมใช้งานได้เมื่อไหร่
ครับ
ครับ
คือเราก็ต้องทดสอบก่อน ก็อยากจะเร่งไปใช้นะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยแบบเนี่ยที่ทำเสร็จเนี่ยผมจะมอบให้เป็นเขาเรียกว่า public license หรือว่าเป็น license สาธารณะ
ครับ
ใครเอาไปผลิตก็ยินดีเลย ครับก็ช่วยกันนะครับ
อืม
เพราะตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าลิขสิทธิบัตรนี้มันหมดอายุแล้ว เราสามารถที่เอาไปใช้ได้
ครับ
ผมต่อเติมเพิ่มเติมมาเนี่ยผมก็ไม่คิดมูลค่าและอยากจะให้ ทหารไทยเนี่ยได้เอาไปใช้ หรือคนไทยก็ตามเนี่ยนะครับ คนไหนที่อยากผลิตเพื่อไปช่วยทหารก็จะเอาแบบนี้ส่งไปให้ เพื่อส่งไปให้โดยเร็ว เพราะถ้ารอจัดซื้อจัดจ้างทางราชการผมว่าอีก 2-3 ปียังไม่ได้เลยนะครับ แล้วเผอิญสงครามจะเสร็จไปแล้วด้วยซ้ำไปขาอาจจะขาดไปอีกหลายข้าง
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นเราก็คิดว่าวันนี้ร่วมแรงร่วมใจกันเดี๋ยวส่งแบบไป เพราะว่าตอนนี้นะครับ
อืม
ที่แบบต้นแบบที่ช่วยกันทำเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไม่น่าเชื่อนะครับ โรงงานทั้งหลายที่มาช่วยในโครงการนี้ตอนต้นเนี่ย บอกยินดีทำให้ฟรีๆ
ครับ
ค่ะ
ถ้าทำให้ทหารทำให้ฟรีเลย
อืม ครับ
ไม่ต้องคิดตังค์ผมก็ยังไม่ได้เสียสตางค์นอกจากค่าน้ำมันขับรถไปมาไปมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาแบบต้นแบบที่เราค้นจากอินเทอร์เน็ตมา ค้นจาก patent เดิมของแคนาดา ซึ่งต้องขอบคุณ AI มันช่วยเยอะนะครับใช้ AI ในการช่วยค้นช่วยวิจัยออกมา
ครับ
ปรากฏว่าการอ้างอิงทางวิชาการของรองเท้าแบบนี้นะ อ้างอิงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่สำคัญมาก เพราะว่าตอนสมัยนู้นเนี่ยก่อนปี 1998 99 เนี่ย เรื่องของทุ่นระเบิดสังหารมีปัญหาทั้งโลก จนต้องเกิดสนธิสัญญาออตตาวาขึ้นมา ดังนั้นการที่เรา ทำแบบนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ เรารอยูเครนส่งมาให้ไม่ได้แล้วครับ เพราะยูเครนเขาก็ใช้เยอะในประเทศเขาทำไม่ทันเหมือนกัน
ครับ
เราก็คงจะต้องให้ พวกเราเนี่ยเอาแบบที่ว่านี้นะมาผลิต ซึ่งยูเครนเองก็บอกว่าแบบของเขาเนี่ยนะครับเขาก็เป็น Open License เหมือนกัน
ค่ะ
เขาไม่ได้คิดอะไรขึ้นมาใหม่ ของเราเนี่ยเรา modify ของใหม่เข้าไปเยอะนะครับ เราจะใช้เส้นใยอย่าง Kevlar นะครับ ซึ่งเป็นกันกระสุนด้วยมาใส่ลงไป
ครับ
นะครับ แล้วก็จะพยายามทำให้รูปแบบคือเดิมเนี่ยเขาเป็นแบบเหลี่ยมๆเราจะเปลี่ยนเป็น V shape V shape ก็คือเวลาแรงระเบิดขึ้นมามันก็จะออกไปข้างๆหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัว รองเท้าเนี่ยก็จะคล้ายๆรองเท้า เราก็ทำดัดแปลงให้คล้ายกับตัวสตั๊ดนะฮะที่มันมี พื้นยางเนี่ยนะครับ พื้นยางแต่ว่ามันมีปุ่มในการเกาะเกี่ยว
อืม
ทำให้เดินเหินได้สะดวกในภูมิประเทศในประเทศไทยด้วยครับกำลัง
ครับ
ตอนนี้กำลังหล่อไฟเบอร์กันอยู่นะครับคิด
ครับ
ค่ะ
ว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเห็นผลแล้วครับครับ
ครับแล้วในเรื่องของการลดความรุนแรงครับอย่างที่ท่านบอกว่าพอมีการใช้รองเท้านิลมังกรไปแล้วเนี่ยอาจจะลดความรุนแรงได้ถึงแบบจากขาขาดกลายมาเป็นขาหักเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะครับท่านคิดว่าจะประมาณเท่าไหร่
คือแรงระเบิดเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยการวิจัยทางวิชาการนะครับในแบบเดิมของที่ยูเครนก็ใช้เนี่ยบอกว่าลดได้ประมาณ 70% ก็คือจาก100%ที่พุ่งมาตรงๆเนี่ยนะครับมันก็จะกระจายออกทางข้าง
อืม ครับ
อันนี้เฉพาะในระเบิดพลาสติกที่ใช้ในที่วันนี้ที่เราโดนกันอยู่เยอะๆนะครับเพราะเขมรเนี่ยวางทั่วไปหมดเลยนะครับเป็นหมื่นลูกขึ้นไปนะครับ
ครับ
หลังจากงานนี้หลังจากเรียบร้อยไปแล้วเราก็ต้องมานั่งกวาดทุ่นระเบิดแล้วเราจะลาดตระเวนกันยังไงถ้าเกิดว่าเดินเดินไปแล้วขาขาดขวัญกำลังใจก็จะไม่ค่อยดีแต่ถ้าเราออก
ครับ
ระบบนี้มาทำรองเท้าแบบนี้ขึ้นมาปั๊บ คนทหารไทยก็จะมีขวัญกำลังใจดีขึ้นคนที่เสียขวัญกำลังใจก็คือคนที่มันไม่ยอมกวาดทุ่นระเบิดนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
ที่มันไปวางทั่วไปหมดนะครับโดยเฉพาะยิ่งฮุนเซนเนี่ยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามเลยนะว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นอาชญากรเลยที่สั่งให้มีการวางทุ่นระเบิด สังหารบุคคลซึ่งละเมิดสนธิสัญญาออตตาวาอย่างแท้จริงครับ
ครับ
ค่ะ
ครับในการผลักดันเรื่องนี้ท่านมองว่ายังไงบ้างครับเรื่องงบประมาณต่างๆเรื่องการนำเสนอต่างๆครับ
ครับในเรื่องของการนำเสนอเพื่อไปทดสอบเนี่ยนะครับเนื่องจากตอนนี้ใช้เงินส่วนตัวไปนะครับก็ทุกคนสนับสนุนจะใช้งบส่วนตัวตัวเองไปทั้งนั้นนะครับก็คิดว่านะครับ ถ้าแบบออกเป็นสาธารณะแล้วทดสอบเรียบร้อยผ่านกองทัพภาคที่2ที่จะทำ sandbox ให้นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนหรือโรงงานที่สนใจเอาแบบไปผลิตให้เองเลย ถ้าแบบผลิตตามมาตรฐานนี้แล้วเราก็จะคิดว่าเขาก็สามารถจะบริจาคได้ทันที ท่านเข้าใจไหมคือไม่ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินแหละเสียเวลา
ครับ
นะครับเสียเวลาแล้วก็ไม่ทันถ้าจะซื้อจัดจ้างภาครัฐนะฮะ วิทยุแห่งประเทศไทยก็เป็นหน่วยงานภาครัฐใช่ไหมครับ
ค่ะ
ท่านลองคิดดูจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งท่านต้องตั้งโครงการล่วงหน้าเท่าไหร่2 ปี
ครับ
นะฮะ2 ปี 2 ปีข้างหน้าเราก็ยังไม่รู้เลยว่าสงครามจะสงบหรือยังขาจะขาดไปกี่ข้างดังนั้นเราก็คงไม่รอเราคงต้องอาศัยภาคประชาชนภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันทำ
ค่ะ
เราส่งแบบไปให้ใครผลิตได้แล้วก็ดูมาตรฐานสักหน่อยหนึ่งว่ามันได้คุณภาพหรือยังนะครับก็คล้ายๆรองเท้าอะครับทุกวันนี้รองเท้าคอมแบทที่ทหารใช้เนี่ย มันมีมาตรฐานในการป้องกันข้อเท้าขาดไหมก็ไม่มีแต่ว่าของเราเนี่ย ผ่านการวิจัยมาแล้วจำนวนมากแล้วก็พิสูจน์ทราบในหลายๆหลายๆโครงการจริงๆเนี่ยลูกผมตอนนี้ก็อยู่ชายแดนอยู่คนหนึ่งนะครับลูกชายคนเล็ก
ค่ะ
ครับ
ก็เป็น นาวิกโยธินอยู่ชายแดนนะครับแล้วก็ เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วทหารเรามีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรที่จะดูแลไหมเขาก็บอกว่ายังไม่มี
ครับ
อยากให้ทำแล้วไปให้พวกหน่วยนยเช่นพวกรีคอนหรือพวก หน่วยลาดตระเวนทั้งหลายนะครับเอาไปใช้ด้วยเพื่อจะได้ลดการสูญเสียที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งน้องคนผู้หมวดบรุ๊กเนี่ยผู้หมวดบุ๊กเนี่ยที่ขาขาดไปข้างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเพื่อนกับลูกชาย นั่นก็สะเทือนใจเรามากเลยนะครับเรายังเสียดายว่าถ้าเราทำเรื่องนี้เร็วเร็วกว่านี้อีกสัก
อืม
2-3 เดือนเนี่ยก็จะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วครับแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ก็อย่างว่าแหละครับเนื่องจากว่าเราก็เป็นคนนอกเราก็คงไม่เกี่ยวกับทหารกองทัพเพราะผมเป็นอดีตทหารเกษียณอายุมาแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็เคยอยู่ชายแดนก็เคยเห็นสภาพอยู่ว่า
อืม
กัมพูชาเองทหารกัมพูชาเองเขาก็ไม่ได้ เขาเรียกนะไม่อยากมีเรื่องกับทหารไทยหรอกนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ผู้นำประเทศเขาเนี่ยมีเจตนารมณ์แบบนี้มันก็ต้อง เราก็ต้องหาอาวุธไปช่วยทหารไทยอ่ะเนื่องจากเราเป็นแนวหลังแล้วนะครับผมว่าแนวหลังจะช่วยได้เยอะครับ
ค่ะ
การต่อสู้ในอนาคตไม่ได้ต่อสู้ด้วยทหารอย่างเดียวแนวหลังต่างหากที่เป็นบทบาทที่สำคัญในการที่จะช่วยให้ประเทศไทยนั้นจะดำรงสภาพต่อไปได้นะครับแล้วก็ ตอนนี้เราก็ยึดคืนมาได้11จุดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีเดิมจุดเหล่านี้เนี่ยโดน กองทัพกัมพูชาประชาชนกัมพูชาบางส่วน ถูกยุแยงตะแคงรั่วไงไม่ทราบได้มายึดเอาพื้นที่เราไป
ครับ
ดังนั้นวันนี้ก็ถึงเวลาได้เอาคืนแต่เอาคืนได้ทหารเราต้องไม่เสียหาย
ค่ะ
อืม
ดังนั้นการช่วยตรงนี้น่ะคือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนแหละครับที่จะมาช่วยกันครับ
ครับ
โอ้พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยขอบคุณทุกๆหน่วยงานขอบคุณท่านด้วยนะคะที่
ครับ
คิดสิ่งประดิษฐ์ดีๆแบบนี้เอามาทำให้ทหารแนวหน้ามีกำลังใจมากขึ้นนะคะต้องขอบคุณจริงๆเลยค่ะและท่าน
ครับ อืม
แต่ตอนนี้ต้องบอกนิดนึงเราไม่ได้คิดของใหม่นะครับ
คะนอกจากนี้ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราเขาเรียกว่าดัดแปลงของที่มีอยู่แล้วในโลกจริงๆแล้ว
อืม
สิทธิบัตรในโลกนี้มีเยอะแยะที่หมดอายุไปแล้วเราก็ไปเปิดดูอย่างเรื่องโดรนเรื่องเครื่องพิมพ์สามมิติอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
มันเป็นสิทธิบัตรซึ่งเลยการคุ้มครองไปแล้วเมื่อเลยการคุ้มครองไปแล้วทางเอ patent เนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นสมบัติของชาวโลก
ครับ
เอาไปใช้ได้เอารูปแบบไปใช้ได้แต่ มันก็ไม่ได้ผลิตง่ายนะครับก็เรียกว่า อ่านแล้วก็ต้องไปออกแบบใหม่ออกแบบสามมิติขึ้นมาใหม่ด้วย drawing กันตั้งเสียเวลาไปเป็นสัปดาห์เหมือนกันนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ช่วยกันทำนะฮะผมว่าช่างเชิงทั้งหลายพอเสร็จงานเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ขอเอ่ยนามก็บอกว่าขอให้เรียบร้อยก่อนแล้วเขาก็จะเปิดตัว <laughs> ก็จะเปิดตัวว่าเขาเป็นผู้ทำแต่ว่าเขาตอนนี้ก็ยังพูดมากไม่ได้เดี๋ยวก็โดน อาจจะโดนการก่อการร้ายโดยกลุ่มของพวก ที่ไม่ปรารถนาดีต่อประเทศไทยมันก็มีอยู่นะครับทั่วไปหมดครับครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะนอกจากนี้ค่ะข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลในการดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนในมุมมองของท่านเนี่ยควรจะเป็นในทิศทางไหนคะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีความสามารถในเรื่อง ยิงปืนอยู่พอสมควรชายแดนเนี่ยโดยเฉพาะยิงปืนยิงนกเนี่ยมีเยอะแยะเลย ถ้าเราอนุญาตบอกว่าถ้าเห็นโดรนผิดปกติเข้ามา ให้สามารถยิงให้ปืนเนี่ยปืนลูกปลายปืนยิงนกหรือว่าดัดแปลงกระสุนปืนเนี่ยให้ยิงโดรนให้ตกลงมาได้ นะครับเพราะว่าโดรนเนี่ยถ้าเป็นปืนลูกปลายเนี่ยยิงเข้าไปเนี่ยมัน น่าจะโดนแล้วน่าจะตกอย่างรวดเร็ว ไอ้อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ชาวบ้านในการป้องกันช่วยกันป้องกันประเทศด้วย ไม่ใช่บ่นว่ามีโดรนผิดปกติบินเข้ามาตลอดเวลานะครับรวมทั้งทหารด้วยนะครับ
ครับ
ทหารบางทีเราก็ไปหาข่าวมาก็บอกว่าห้ามยิง เห็นโดรนมาห้ามยิงเอาจริงๆแล้วก็ควรจะยิงไหม แล้วเราก็บ่นกันเนี่ยเราบ่นอย่างเดียวจริงๆวันนี้ต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต้องกระตุ้นนะฮะกระตุ้นโดยให้เอาเอกชนเนี่ยมาช่วยทำงานราชการมากขึ้น เช่น ชุดคุ้มครองหมู่บ้านเนี่ยให้สามารถมีอาวุธในการที่จะต่อสู้กับโดรนได้ นะครับแล้วก็ประชาชนอย่างคุณกันจอมพลังก็ทำถูกแล้วนะครับมีอะไรก็เอาเครื่องยิงอาวุธชีวภาพของคนไทยเนี่ยนะครับซึ่งไม่ต้องใช้อะไรมากใช้รถดูด
ค่ะ
มูลอุจจาระเนี่ย เอาไป แค่นี้ปรากฏว่า ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้ามาแหย่มเลยดังนั้นการช่วยโดยการที่ไม่ใช่พลังของทหารอย่างเดียวแต่เป็นพลังของประชาชนชาวไทยมาช่วยกันเนี่ยซึ่งวันนี้ทำได้ดีมาก
ครับ
ก็อยากจะชื่นชมนะครับว่าคนไทยเนี่ยถ้าช่วยกันจริงๆจังๆอย่างนี้เนี่ย รับรองเลยครับว่าสงครามที่ไหนเราก็ชนะครับ ถ้ามีเรื่องอย่างนี้เราก็ชนะเพราะว่าอะไรครับเพราะประชาชนชาวไทยร่วมแรงร่วมใจกันวันนี้นะครับเป็นการที่ผมเห็นเลยนะครับว่าการที่เราออกแบบรองเท้ามาแล้วก็แค่บอกว่าเราจะทำไปให้ทหารทุกโรงงานบอกไม่คิดตังค์
ค่ะ
ครับ
นะครับผมเนี่ยเกรงใจเขามากเลยนะครับจะเร่งมากๆก็เขาก็เร่งกันอยู่เต็มที่มันก็ได้ข่าวว่าโดนขาขาดอีกข้างเขาก็ตกใจเหมือนกัน
ครับ
นะครับ นะก็เสร็จแล้วเนี่ยผมว่าการสนับสนุนของแนวหลังสำคัญที่สุดก็อยากให้แนวหลังเนี่ยช่วยสนับสนุนให้แนวหน้าเขามีขวัญกำลังใจครับ
ครับ
เรื่องของรองเท้าก็คงเป็นเรื่องหนึ่งครับเรื่องอื่นๆก็คงจะมีอีกหลายเรื่องตามมาตามลำดับครับ
ครับท้ายนี้ครับอยากให้ท่านฝากให้กำลังใจทหารนะครับแล้วก็ ประชาชนตามแนวชายแดนครับในการเฝ้าระวังสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับ
ครับก็ต้องขอให้ความมั่นใจนะครับกับ ทั้ง วันนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของสภา วุฒิสภานะครับก็ ช่วยกันเต็มที่นะครับเพราะว่า เรา ไม่สามารถต่อสู้ตามลำพังได้เพราะฉะนั้นการเป็นปึกเป็นแผ่นของคนไทยเนี่ยนะครับสำคัญที่สุดเราก็อยากให้คนไทยทั้งหมดเนี่ยร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันอย่าทะเลาะกันเองนะครับ
ครับ
ทะเลาะกันเองวันนี้เราเห็นไหมครับว่าคนที่ดีใจที่สุดก็คือผู้นำประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย เจ้าหน้าเป็นเพื่อนบ้านหรือเปล่าไม่รู้เป็นศัตรูไปแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ เขาก็ดำเนินการอย่างไม่ถูกต้อง เขาก็ทำทุกอย่างที่พูดอย่างทำอย่างหน้าไหว้หลังหลอกตลอดเวลา อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราเห็นกันอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเขาแหย่ให้เราทะเลาะกัน เราต้องไม่ทะเลาะกัน เราต้องช่วยกัน เราต้องยืนหยัดช่วยกันทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายวุฒิสภา ฝ่ายสสเองก็ตามเนี่ย ก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน อย่าเป็นเหยื่อของสงครามเขาเรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสารของคนที่ไม่หวังดีครับ
ครับ
ครับก็ให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านไม่ต้องกลัวครับ ผมว่าทหารไทยเราเข้มแข็งพอที่จะปกป้องท่าน
ครับ
นะครับ แล้วก็ขอให้ทหารเนี่ย ต้องมั่นใจในแนวหลังด้วยว่าแนวหลังสนับสนุนท่านเสมอครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะคะนาวาตรีวุฒิพงศ์พงศ์สุวรรณค่ะประธานคณะอนุกรรมาธิการกิจการทางทหารด้านไซเบอร์เทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะคะขอบพระคุณท่านมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ